ลาเขาเด้อคันบ่มีเงินซื้อหัวอาหารให้เด้งวด
บ่มีเงินสิบ่ช่วยกินได้ต้องออกเลย
เข้า
ซื้อปลาทูเด้ให้เลขเขาเด้องวดนี้
อืม
คัดกว่าเก่าพุ่นเด้งวดนี้
วิ่งยังก็วิ่งหก
วิ่ง
วิ่งหก
ล้านเปอร์เซ็นต์
เกิน
เกินล้าน
เกินล้าน
เกินล้านเปอร์เซ็นต์
เกินล้านเกินล้าน
ล้านเปอร์เซ็นต์
เกินล้านเปอร์เซ็นต์
เกินล้านเปอร์เซ็นต์
เพราะว่ารอบที่ผ่านมาเก้าเนี่ยล้านเปอร์เซ็นต์เข้าแค่สี่สูตร
เออ เข้าสี่สูตร อันนี้หกสูตร
อันนี้มันเข้าหกสูตรก็ต้องเกินล้าน
เกินล้านเปอร์เซ็นต์
เอาที่แน่ๆนี่วิ่งไม่เคยหลุดแล้วเอา
วิ่งบ่เคยหลุดจักเที่ยดอก
บ่เคยหลุด
ถ้าผู้ใดบ่มัก
วิ่งว่าเป็นร่องไผแล้วเนาะ
ถ้าผู้ใดบ่มักหกสองหกสาม
อืม
เอาเอาหกไปใส่เลย
เอาหกไปใส่มีตัวดีจับหกใส่เลย
ครับส่วนมากมันอยู่หลักใดอาจารย์
เออ
หกสี่
มาได้ถึงหลักหน่วยหลักสิบนั่นล่ะมาได้ถึงล่างถึงบนหก
ครับเอาบัดนี้เน้นๆครับ
เน้นเด้อ
จะขายไหมครับ
เน้นวงกลมให้สีแดงนั่นคือหกสาม
อ่ะวงยาวๆไปเลย
วงกลม
เน้นให้หกสามเด้อ
หกสามโอ้ยมันก็สองตัวหนึงดอกเอาเบิดโลดอาจารย์
สองอะเออก็วงให้โลดทั้งสอง
หกสามหกสองไปล่ะโอ้ผลก็มาก
ใจ
มาแล้ว
ใจก็อยากจับใส่หกหนึ่งอีกคนแล้ว แต่ว่ามันสิหลายบ่เอา
บ่หลายดอกอาจารย์
หกหนึ่งก็มากได้หกหนึ่งหกสองหกสาม
เอาหกหนึ่งใส่พร้อม
แค่ไหนพี่น้องอีกตัวหนึงเอาหกหนึ่ง
เออ
ตัวน้อยๆซะ
กันกันไว้
กันนิดๆบ่ยาวไงเถอะ
อืม
ซ้ำกันรถ
เอา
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 เอาแล้วพี่น้องคนถ่ายโดนแล้วนี่
อืมเอาพี่น้องที่ถาเพิ่งโดนเขียนแล้วอาจารย์
มันสิได้เวลายังล่ะ
ได้แล้ว
ได้แล้วครับผม
ดี
บ่บ่ให้อาจารย์ถือหรอกครับเพิ่นที่ว่าให้อาจารย์ถือ
อืม
ตั้งไว้เนาะ
ตั้งไว้สิแล้วเอ้า
ให้แมวให้แมว
ให้แมว
แมว
แมวถือให้แน่
อ่ะแมวถือแมวถือ
มาทางพี่ก่อน
อ่ะแมวถือ
เอาไปทางคุณก่อน
ดูไอ้เหมียวดูให้เหมียวมันดูก่อนพิจารณา
ถูกไหมถูกไหมเหมียว
ก่อนว่าตัวไหน
อ่า เหมียวพิจารณา
พิจารณา
เหมียว
ถูกไหมตัวไหน
ตัวไหน
ไปแล้ว
อืม
หนึ่ง มิ.ย.68นะครับ
จ้านพี่จะได้วิ่งยังไงก็
วิ่งหก
วิ่งหกเด้อบ่พลาด FC เอ้ยผู้ใดเห็นคลิปนี้คือผู้โชคดี
ครับ
อืม
เด่นหกรูดหกวิ่งหกนะครับ
วิ่งนี่
ครับ
เกินล้านเปอร์เซ็นต์
เกินล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ
อ่ะมาตั้งพี่
มาทางนี้
เกินล้านเปอร์เซ็นต์
ว่างันให้เก้าให้เก้านี่ล้านเปอร์เซ็นต์แม่นบ่
ครับผม
เขียนมาทางนี้เนาะ
เออให้หกนี่คือว่าเกินล้านเปอร์เซ็นต์
ครับ
อย่าว่าอาจารย์คุยหลายเด้ออย่าคอมเมนต์จักซี่เด้อ
ความมั่นใจเนาะ
เกินล้านเปอร์เซ็นต์
มักกะจังค่อยจัด
อืม
ค่ะอาจารย์
บ่มักกะ
มาก
พันพานนะครับ
ผู้ใดขัดกับพาน
เอา
พระอาจารย์กว้าง
ผู้ละตัวนี่เอา
มาเนาะ
เต้
หกเกินล้านเปอร์เซ็นต์
หกเกินล้านเปอร์เซ็นต์
อ่าจับคู่หกสองหกสาม
อืม
สามตัวเอาห้ามาใส่หลักร้อย
อืมงามเด้เนี่ย
แล้วอีกตัวหนึ่งที่พระอาจารย์บอกว่า มันมีในสูตรอยู่เสียดายกันที่บ่ให้หกหนึ่ง
หกหนึ่งแมน
อ่ะกันกันไว้เนาะอาจารย์เนาะตัวนี้เนาะ
หกหนึ่งหกสองหกสามแค่นั้นล่ะเลข
อืม
แต่ว่าตัวตัวเน้นเด้อผู้ใดเงินหน่อยก็อัดไปหกสามตัวเดียวเลย
ครับ
อืม มีตัวเน้นให้พร้อมหกสามเม็ดเดียว
สามตัวก็ห้าหกสามอ่ะพอแล้วบานพี่น้องเบิ้งโดนแล้วละตัวเลขน้อย
ตัวเลขบ่หลายบ่ให้หลายดอกมาหาอาจารย์
ๆเอาหมุนเอาเด้อฟังทางบุญเอา
ได้แล้วครับผม
ไว้มาที่ละไว้ไว้อีกไว้อีก
เอ้ยไปทางบุญดีกว่าเอาทางนี้พอแล้วครับ
นี่แหละ
อ่า
ผมเหลือแต่สั้นๆ
โอเคนะครับพี่น้องเด้อ
FC
อาจารย์กว้างมาตามให้แล้วนะครับ
ตามหา โอ้ยมาเจอช้าไป
นะครับส่วนจับคู่ให้งวดที่แล้ว
เลย
แมน
อ่ารุดยางละเต็มนะครับ
ที่
เพราะยังจะตามให้เหมือนเดิมนะครับสำหรับเลข
บอกไว้ก่อน
อาจารย์กว้าง
ก่อนย้ำ
เลขวิ่งไม่เคยพลาด
บ่แน่นะครับ
อย่า
อ่าใกล้ๆมือหวยออก
แนว
มาตาม
เท่านั้น
ความฝันของอาจารย์กว้างอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ผมฝันเนาะครับยังไม่ฝันนะครับ
ที่เข้ามารับชม
คอยมาเอาเลขฝันอีกสามฝันตรงกันได้หกสามก็สิบอกทีที่ซื้อหลายๆ
ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น
เป็นหน้าทางของอาจารย์กว้างนะจ๊ะอ่ะสำหรับคลิปนี้เนาะประโยชน์ก็ขอลำลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ๊ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ
มีหลาย.